สวัสดีค่ะ พบกับถุงแป้งอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแต่งตัวแบบนี้คือเรากำลังจะเดินทางนะคะ ไปที่งานเจดีย์ปากน้ำของสมุทรปราการกันนะคะ งานนี้นะคะเขาจัดถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ ถุงแป้งก็จะไปเดินช่วงกลางวันนี่แหละ เพราะว่าคิดว่าน่าจะ work สุด เพราะตอนเย็นคนน่าจะเยอะนะคะ แล้ววันนี้ถุงแป้งจะเดินทางโดย บี ที เอส ค่ะทุกคน เพราะว่าถุงแป้งอยู่ละแวกนี้นะคะ เดินทางไปลงที่สถานีปากน้ำ ก็น่าจะแบบ เออเดินสกายวอล์กลงไปได้เลยนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเคยไป อ่ะเดี๋ยวเราจะ ไปเจอกันที่งานเลยนะคะ ไปดูกันว่างานเนี่ย เจดีย์ปากน้ำสมุทรปราการเนี่ยจะมีอะไรให้กินบ้าง ได้ยินข่าวว่าของกินเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่งานเลยนะคะ ถึงแล้วนะ คือเราอ่ะก็จะเดินเดินตามเขาไป แต่เราไม่รู้ว่า เขาก็พาเดินไปทางไหน เราก็เดินไปทางนั้น เพราะว่าเราจำไม่ได้แล้วว่าแบบ มันเดินไปทางไหนอะไรเงี้ย ก็เดินเดินตามเขาไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปทัวร์งานเจดีย์ปากน้ำกันค่ะ ตอนนี้ก็คือ เวลาประมาณบ่ายสามโมงนะคะ ก็คือ คนยังไม่ค่อยเยอะ ร้านก็เริ่มเปิดแล้วนะคะ กำลังตั้งแผงกันอะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือนจะฝนตกนิดนึงนะ สภาพอากาศตอนนี้นะคะ แล้วของกินก็คือเยอะมาก
อร่อยสะอาด
เราจะ วันนี้เราจะมาซื้อของกินในงบเท่าไหร่ดี ห้าร้อยพอไหม เพราะว่าของกินเยอะมากจริงๆ อันนี้เป็นกะละแมแม่เกดนะคะ เราอยู่หน้าร้านกะละแมแม่เกดนะคะ วันนี้ก็เป็นขนมปัง แบบว่าปังเวอร์ชิ้นละยี่สิบห้านะคะ สี่แถมหนึ่ง เป็นไส้ต่างๆเงี้ย ปังเวอร์ ใครเคยกินปังเวอร์บ้าง มี อันนี้เป็นข้าวเกรียบเฮเดนะคะ ของขึ้นชื่อนะคะ ถ้าใครมาก็มาซื้อได้ เดี๋ยวเราจะลองห่อละสี่สิบบาท
ชิมได้นะตัวเอง
ชิมได้ด้วยนะคะ นี่มีร้านเค้กไข่ไต้หวันด้วย ดูสิแบบชิ้นใหญ่มากอะ เขาใส่กล่องเมื่อกี้อะ
ตอนนี้พี่รับได้เป็นออรินะคะพี่
แบบว่าน้ำพริกก็มีเนี่ย เออเราชอบกินน้ำพริกมากเลยนะ น้ำพริกแมงดาแล้วก็หน่อไม้ต้มอย่างเงี้ยก็มี จ้อปู แม่เหมือนกันนะคะ แต่เป็นของแม่สุนันท์นะคะ มีทุกรสแบบชาติเลยอย่างเงี้ยเลย นี่ไงสามสิบห้า สามอย่างหนึ่งร้อยใส่ไปทุกอย่างนะคะ พี่เขาก็จะห่อไว้แบบนี้ ร้านหมึกเกาหลีก็มานะคะ ไม้ละสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีแบบพวกทาโกะ ทาโกะก็คือแบบถ้วยละร้อยนะคะ นี่เลย ถัดมาก็จะเป็นขนมเบื้อง กำลังจะหาของกินซึ่ง กินอะไรดีนะแบบงบห้าร้อยบาทเนี้ยจะพอหรือเปล่าคนเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเพราะว่าของกินเยอะมาก แต่ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือเป็นกะละแม หรือว่าเป็นขนมปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของกินส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันนะคะ เอาไม้หนึ่งค่ะ ทรงเครื่องนะคะ ราดเลยค่ะ นี่เราได้ของกินแล้ว <laughs> มีใครเคยกินไหมไข่ปิ้งทรงเครื่อง อร่อยกินนะคะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่เลย น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบคดๆ หอยนางรม ไข่ปิ้งทรงเครื่องนะคะ หนึ่งไม้ไม้ละยี่สิบห้าบาท ใส่ถุงมาแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวจะเดินไปดูฝั่งถัดไปว่ามีอะไรกินบ้างนะคะ นี่นะคะ เจอร้านมีคลุกน้ำซอสไก่ฉีกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลองสั่งกินสักหนึ่งกล่องนะคะ ว่าจะเป็นรสชาติยังไงบ้าง เราจะเอารสชาติแบบ original แล้วกันเนาะ เขาก็จะมีแบบว่าเพิ่มแซ่บแล้วก็ original นะคะ เราจะเลือกเป็น original เอา original หนึ่ง หนึ่งกล่องค่ะ ใช่ ได้มาหนึ่งกล่องค่ะ ตอนนี้คนยังต่อคิวไม่เยอะ เพราะว่าเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยดังมากนะคะ เราก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะลองไปชิมดูนะคะ เราซื้อไข่ปิ้งไปแล้วหนึ่งไม้ แล้วก็มีไก่ฉีกนะคะ มีไก่ฉีกก็หกสิบบาทบวกยี่สิบห้าบาทนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงร้อย เดี๋ยวเรา ตอนนี้เราเดินวนออกมาเป็นวงกลมแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินซื้อของจริงๆจังๆแล้ว เมื่อกี้เราเดิน survey เฉยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของที่เราอยากจะกินกันวันนี้กันนะคะได้โดนัทมาแล้วอีกหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นเจ้าดัง มันเป็นโดนัทญี่ปุ่นนะคะ เขาบอกว่ามันจะเนื้อมันจะหนึบๆ แต่เดี๋ยวเราจะไปชิมกันที่บ้านของเราดูนะคะ เพราะตอนนี้เรามาคนเดียวเราไม่สามารถชิมได้ จริงๆทีมงานเราไม่ได้มาด้วยนะคะวันนี้ ทีมงานเราก็อาจจะมีแค่หนึ่งคนก็คือเรา <laughs> โอเคค่ะ ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่เราจะกินตอนนี้ก็คือคอแห้งมาก เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำมะพร้าวปั่นกันนะคะ ไปดูน้ำมะพร้าวปั่นกันน้ำมะพร้าวค่ะ ได้แล้วหนึ่งแก้ว กินเลยเพราะว่าคอแห้งมาก ชิ้นเท่าไหร่คะ สิบบาททุกชิ้นเลยนะคะ มีงานไหนอีกไหมคะ มีไปงานไหน
ไปแปดริ้วพี่
แปดริ้วใช่ไหมโอเค เดี๋ยวบอกคนในช่องตามไปนะคะแปดริ้ว
ตามเลยพี่ฝากหน่อยพี่ฝากหน่อยเดี๋ยวไปติดตาม
อ๋อฝากช่องหนูเหรอ ถุงแป้งค่ะ ถุงแป้ง ถุงแป้ง dot อะไรสามสิบเก้า
ยูทูบหรือ TikTok
YouTube ค่ะ YouTube
ถุงแป้งเฉยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ เย้เย้เดินงานเจดีสมุทรปราการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ของที่ได้มาก็คือแบบว่าถือเต็มไม้เต็มมือเลยนะคะ บอกเลยว่ามาเดินคนเดียวแบบชิลๆนะคะ ทุกคนไม่กลัวอะไรทั้งนั้น แล้วก็วันนี้งบนะคะประมาณ ห้าร้อย บาท ถุงแป้งก็เดินทางโดย บี ที เอส นะคะ ทุกคนก็ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยค่ะ รวมค่าเดินทาง บี ที เอส ไปกลับ สอง รอบนะคะ สามสิบ บาท แล้วก็บวกค่าอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดนี้นะคะ สองร้อยแปดสิบสอง บาทค่ะ เฮ้ย คือปังมากอะเพราะว่า เกินคาดใช้แบบ งบ ห้าร้อย บาทเหลือ สองร้อย บาทอะเออ ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวถุงแป้งจะไปชิม แต่ว่าอาจจะไม่ได้ชิมให้ดูนะคะ ถ้าใครอยากมาที่งานเจดีย์ปากน้ำนะคะ สมุทรปราการเนี่ยก็สามารถที่จะเดินทางได้ง่ายๆเลยนะคะ นั่ง บี ที เอส สายสีเขียวนะคะ มาลงที่สถานีปากน้ำก็สามารถที่จะเดินสกายวอล์กแล้วก็ลงไปเจองานได้เลยนะคะ เดินทางง่ายๆแค่นี้นะคะ แล้วก็ถ้าสำหรับใครที่อยากจะขับรถมาเองเนี่ย ก็ น่าจะมีที่จอดรถนะ แต่ได้ยินข่าวมาว่าคันละร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ คนก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้ววันที่ถุงแป้งไปเนี่ยคือวันธรรมดา แล้วก็ช่วงเวลาสักประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสามนะคะ ก็ยังสามารถเดินได้ แต่ว่าร้านค้าบางร้านค้าเนี่ยเขาก็ยังไม่ตั้งนะคะ ยังไงก็ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้กับถุงแป้งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับถุงแป้งต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ถุงแป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย